ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามเย็น CIA เปิดโครงการลับชื่อ เอ็ม เค Ultra สหรัฐกลัวว่าศัตรูอาจค้นพบวิธีล้างสมอง จึงเริ่มทดลองสารอย่าง แอล เอส ดี เพื่อดูว่ามันจะควบคุมจิตมนุษย์ได้หรือไม่ บางคนสมัครใจ บางคนไม่รู้ว่าถูกวางยา การรับรู้บิดเบี้ยว ความกลัวขยายตัว และบางรายได้รับผลกระทบทางจิตอย่างรุนแรง หลายปีต่อมา โครงการถูกเปิดโปง เอกสารจำนวนมากถูกทำลาย เอ็ม เค Ultra อาจควบคุมจิตมนุษย์ได้ไม่สำเร็จ แต่เผยให้เห็นว่า ความกลัวทำให้มนุษย์ก้าวข้ามเส้นศีลธรรมได้ง่ายเพียงใด
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง สุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนถูกเปิดออกหลังถูกปิดผนึกมานานกว่า สามพัน ปี บนผนังมีคำเตือนว่าความตายจะมาเยือนผู้ที่รบกวนการหลับไหลของกษัตริย์ ไม่นานหลังจากนั้น ลอร์ดคาร์นาวอน ผู้สนับสนุนการขุดค้น เสียชีวิตกระทันหันจากการติดเชื้อในกระแสเลือด ในคืนที่เขาเสียชีวิต มีรายงานว่าไฟในกรุงไคโรดับลงชั่วขณะ และสุนัขของเขาเห่าก่อนตาย ข่าวลือแพร่สะพัด คำสาปฟาโรห์มีจริงหรือ นักสำรวจบางคนล้มป่วย บางคนเสียชีวิต สื่อทั่วโลกโหมกระแสอย่างหนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถาม สุสานที่ปิดมานาน เต็มไปด้วยเชื้อราและแบคทีเรีย สปอร์บางชนิดสามารถทำลายปอดได้รุนแรง ในยุคที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะ การติดเชื้อเล็กน้อย อาจกลายเป็นโศกนาฏกรรม บางทีสิ่งที่เรียกว่าคำสาปอาจเป็นเพียงจุลชีพที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
I have created a device to speak with the dead. The spirits will answer.
ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ โทมัส เอดิสันให้สัมภาษณ์ที่ทำให้คนตกใจ เขาบอกว่ากำลังพัฒนาอุปกรณ์ที่อาจติดต่อกับผู้ล่วงลับได้ ไม่ใช่พิธีกรรม แต่เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เอดิสันเชื่อว่าหากมนุษย์ประกอบด้วยหน่วยพลังงานเล็กๆ มันอาจยังคงอยู่หลังความตาย และถ้ามีเครื่องที่ไวพอ มันอาจตรวจจับได้ ข่าวแพร่กระจาย ผู้คนเริ่มตั้งคำถาม วิทยาศาสตร์จะก้าวข้ามความตายได้หรือไม่ แต่ไม่มีต้นแบบถูกเปิดเผย ไม่มีเครื่องถูกสาธิต จนถึงวันนี้ไม่มีหลักฐานว่าเครื่องนั้นเคยสร้างเสร็จ
กลางมหาสมุทรแอตแลนติก มีพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เรือและเครื่องบินหลายลำหายไปอย่างไร้ร่องรอย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝูงบิน Flight สิบเก้า ออกฝึกบินตามปกติ แต่สัญญาณสับสน เข็มทิศผิดปกติ แล้วพวกเขาก็หายไปจากเรดาร์ ผู้คนพูดถึงประตูมิติและคำสาปทะเล แต่ความจริงคือ พื้นที่นี้มีพายุรุนแรง กระแสน้ำแรง และก๊าซมีเทนใต้ทะเล ก๊าซสามารถลดแรงพยุงของน้ำ ทำให้เรือจมเร็วผิดปกติได้ บางครั้งเรื่องลี้ลับอาจเป็นเพียงธรรมชาติที่เราไม่เข้าใจ
ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดทำการทดลองทางจิตวิทยา นักศึกษาชาย ยี่สิบสี่ คนถูกแบ่งเป็นผู้คุมและนักโทษ มันควรเป็นแค่คุกจำลองสองสัปดาห์ แต่ภายในไม่กี่วัน ผู้คุมเริ่มใช้อำนาจเกินขอบเขต นักโทษบางคนเครียดหนัก บางคนร้องไห้ขอถอนตัว สิ่งที่น่ากลัวคือ ไม่มีใครบังคับให้ผู้คุมโหดร้าย บทบาทเพียงอย่างเดียว เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นผู้กดขี่ การทดลองถูกยกเลิกในวันที่ หก มันไม่ใช่แค่เรื่องคุกจำลอง แต่มันตั้งคำถามว่าเมื่อมีอำนาจอยู่ในมือ มนุษย์จะเปลี่ยนไปแค่ไหน ใน